สวัสดีครับเพื่อนๆ เราจะมาเช็คว่าหมายเลขบัตรประชาชนกับเบอร์โทรที่เป็นพร้อมเพย์ของเราเนี่ยผูกไว้กับธนาคารไหนบ้าง เช็คได้ผ่านแอปพลิเคชัน K Plus นั่นเองนะครับ วิธีการเช็คนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับเปิดในส่วนของแอปพลิเคชัน K Plus กันขึ้นมาก่อนนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆนะครับมาเลือกตรงคำว่าธุรกรรมที่อยู่ตรงนี้นะครับ ต่อจากนั้นให้เพื่อนๆเลือกตรงนี้นะ บริการอื่นๆ เลือกตรงนี้เข้าไปได้เลยครับ เลื่อนลงมาด้านล่างมันจะมีคำว่าพร้อมเพย์นะครับ ตรงนี้นะ เลือกเข้าไปครับ เสร็จแล้วก็จิ้มคำว่าลงทะเบียนหรือว่าแก้ไขนะ โอเคนะครับ เพื่อนๆจะเห็นนะครับ หมายเลขเบอร์โทรนะครับ มันจะมีแจ้งไว้นะครับ ว่าเราผูกไว้กับธนาคารไหน แล้วก็หมายเลขบัตรประชาชนเนี่ยของเราได้ผูกไว้กับธนาคารไหน ถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะแก้ไขจะต้องติดต่อเจ้าของธนาคารนะครับ เพื่อทำการแก้ไขต่อไป บางทีเพื่อนๆอาจจะต้องการใช้ในการรับสิทธิเยียวยา แต่ไม่รู้ว่ามันผูกไว้กับธนาคารไหน สามารถมาเช็คได้ผ่านแอปพลิเคชัน K Plus อีกหนึ่งช่องทางในการเช็คนั่นเองนะครับ ลองไปใช้งานกันดูนะครับผม